ถามสุดซอย
กลับมาในช่วงนี้นะคะ เอิร์กนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ รองต่อค่ะ คุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองต่อครับสวัสดีครับอืม
ครับสวัสดีคุณนะสวัสดีครับครับ
วันนั้นที่มีหน่วยหนุมานเข้าไปบุกจับเสี่ยโป้เห็นบอกรองต่อบอกโอ๊ยทำเกินกว่าเหตุ
อืม
ครับ
ยังไงคะ
ต้องดูกรณีความผิดที่จะเข้าภารกิจของหน่วยนี้
อืม
ที่เขาเรียกกันหน่วยหนุมานเนี่ยฮะ
ครับ
มันต้องเป็นคดีความผิดที่อุกฉกรรจ์ร้ายแรงหรือในกรณีไม่ใช่กรณีอย่างความผิดพรบการพนันอย่างนี้และโดยเฉพาะเป้าหมายเนี่ยคือนายเสี่ยโป้
อา
ค่ะ
อืม
ซึ่ง ทุกคนในสังคมก็รู้จักดีนะฮะแล้วการจับกุมไปจับกุมที่บ้านเขาอ่าครับ
ครับ อา
ถ้าการปฏิบัติการอย่างนี้ หากว่าสมมุติในกรณีเกิดว่าโป้เนี่ยถูกออกหมายจับฮะแล้วก็หลบหนี
อืม ครับ
หลบหนีไปซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ไหนซึ่งซึ่งเป็นที่ที่เขาซุกซ่อนตัวอยู่หลบซ่อนตัวอยู่อาจ
อืม
ค่ะ
จะต้องมีปฏิบัติการแบบนี้ก็ก็อาจจะทำได้นะฮะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นพื้นที่ปกติแต่นี่ไป
อืม ครับ
อยู่บ้าน
บุกจับคาเตียงเนี่ยเขาก็นอนอยู่บ้านปกติไปปลุกเขาขึ้นมา
<chuckles>
อืม
แล้วทำไมต้องไปขนาดนี้
อืม
แต่ ที่น่าสงสัยมากกว่านั้นเนื่องจากว่าโป้เนี่ยเป็นคนติดต่อง่าย
ครับ อา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างในพื้นที่หรือหลายๆหน่วยงานเขารู้จักพวกเขาเยอะมากเลยพวกตำรวจของเขาเนี่ยนะ
อืม ครับ อืม
ใครคนหนึ่งคนใดก็ได้แค่แค่โทรศัพท์บอกเขาว่าขณะนี้เขาถูกกล่าวหา
อืม
ปัจจุบันศาลได้อนุญาตให้ออกหมายจับเขาแล้วขอให้เขาไปพบพนักงานสอบสวนหรือไปมอบตัวผมว่าเขาไปทันที
คือมองว่าถ้าถามดีๆคุยดีๆเสี่ยโป้ก็ไปคือไม่ต้องเอากำลังมาบุกจับขนาดนี้ก็ได้
ครับ ก็ไป ไม่ ฮะครับก็ก็ต้องเห็นภาพอย่างเช้าวันนั้น
เห็นบอกว่าการไปจับกุมตัวเสี่ยโป้ครั้งนี้จริงไหมคะรองต่อที่บอกมีใบสั่งมา
ภารกิจที่เขาเข้าไปดำเนินการเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามันก็อย่างที่ทุกคนก็ทราบเห็นผิดปกติไหมล่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันแน่นอนเพราะมันมีเรื่องราวที่มาที่ไปนะเบื้องหน้าเบื้องหลังก่อนที่จะมาถึงวันนี้โป้
ค่ะ
ครับ
เองก็ทราบผมเองก็ทราบว่าอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อทราบมาก่อน
ครับทราบครับทราบ
ทราบที่ทราบมาก่อนนี่ได้ทราบได้ยังไงคะ
คือ มันมีการความไม่พอใจของเจ้าหน้าที่บางคนนะ
ค่ะ
และ ในความไม่พอใจนั้นนะไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ในใจมีการเรียกให้โป้เนี่ยต้อง จ่ายเงินก็มีการเรียกสินบนเรียกส่วยกัน
อ๋อหลักเท่าไหร่ฮะ
นะ ฮะก็เขาเรียกเขาเรียกกันเนี่ยสิบล้านกับโป้ใช่จากโป้
ที่ต้องจ่าย สิบล้าน
อ
อา
คือโป้เนี่ยหลังจากที่ถูกจับกุมดำเนินคดี
ืม
ครับ
ก็เราก็ทราบกันนะฮะ
อืม
ว่า คดีเมื่อไปถึงชั้นพนักงานอัยการท่านก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องในคดี
อืม
ก็ก็คดีนั้นก็ก็
จบไป
ถือว่าครับ
ตกไป
ตกไปสู่
ค่ะ อืม
แต่พอหลังจากที่เขาพนักงานอัยการมีความเห็นเนี่ย
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เคยจับกลุ่มนะในที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะ
อืมอืม
อา
อืม
ไม่พอใจโป้บอกไม่เป็นไรคดีคุณหลุด
อืม
นะแต่ถ้าคุณยังไม่มาเคลียร์กับพวกเขาอีกเนี่ยนะ
อืม
ก็จะหาเรื่องก็จะจับคุณอีก
ถูกจับอีก อ๋ออันนี้ที่รองต่อทราบเนี่ย
อืม
เพราะเสี่ยโป้มาปรึกษาใช่ไหมคะ
ครับเขาเขาคุยกับผมนะฮะแล้วเราก็เรื่องผมก็แนะนำว่าเพราะคดีเราก็พ้นแล้วฮะ
อืม อา
ส่วนถ้าหากว่ามีการมีการเรียกแล้วคุณคุณให้คุณจ่ายเขาเนี่ยนะเท่ากับคุณยอมรับว่าคุณทำผิด
อ
อ้อ
นี่คือเหตุที่ผมบอกอย่างนี้เท่ากับแล้วคุณไปต่อสู้ทางคดีจนคุณคดีคุณเนี่ยใช่ไหม
ื ม ค่ะ
ท่านคุณก็ได้รับความเป็นธรรมคุณก็ต้องพอใจตรงนี้แต่ถ้าหากคุณไปจ่ายผมก็จะคุณอย่าอย่ามาใกล้ชิดกับผมอีก
อืม อ้อนั่น
อื
เท่ากับ
แสดงว่ารองต่อก็พูดคุยแนะนำกับเสี่ยโป้แหละว่า
ม
เฮ้ยอย่าไปจ่ายเลย
ครับ
สิบ ล้านในเมื่อคดีเราหลุดแล้วถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เออ จนนำมาสู่ปฏิบัติการที่ว่านี้ที่บอกว่า
อืม
เอ๊ะ เสี่ยโป้ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลคนไหนหรือเปล่า ทำไมถึงมีการบุกจับกันขนาดนี้
อ่าและในช่วงหลังเนี่ยที่มีข่าวเรื่องจู
อา อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องจูนะฮะตัวหลงจูเนี่ยกับโป้ก็ก็มีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะ
อืม
อืม
เขารู้จักกันจริงนะที่ผม
ค่ะ
ครับ
ทราบและขณะที่โป้มารู้จักกับผมเนี่ยเขาก็ยังมีติดต่อไปมาในเรื่องการเงินกับจูอยู่นะ
อืม
อืม
แต่ช่วงหลังก็ซักได้ฟักคือผมได้ยินเสียงก็ชักไม่ค่อยดีคือน่าจะมีปัญหากันแหละ
ครับ
อ๋อ ระหว่างจูกับเสี่ยโป้
ครับ กับโป้ครับ
ค่ะ อื
เพราะอย่างที่เราทราบเนี่ยทุกเขาก็ทำประกอบทุกธุรกิจอะไรการค้าอะไร
ม ค่ะ
อา
ทุกวันนี้เขาก็ตกเป็นเป้าหมายของเจ้าหน้าที่แต่ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการตรวจค้นจับกุมอะไรเขาตามที่ถูกกล่าวหาเลย
ค่ะ
อืม
ที่บอกว่าผิดใจกันกับจูนี่คือยังไงคะ เรื่องเงิน
เรื่องเงินครับเรื่องเงิน
หมายความว่ายังไงเสี่ยโป้ไม่ไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบหรือยังไง
เรื่องเงิน และพอพอ ใช่คือคือในยิ่งในช่วงหลังเนี่ยที่ที่ทางสื่อมาสอบถามผมผมก็ชี้เป้าไปที่ตัวจู้เลยนะฮะคนเขามีอะไรกับโป้อยู่ในใจ
ครับ อืม
แล้วแล้วผมกับโป้มาใกล้ชิดกันเขาก็ยิ่งมองเข้าไปว่า
ค่ะ พวกเดียวกัน
เหมือน อ่าผมกับโป้เนี่ยคงจะมีเหตุกันมาก็จะก็ชี้ไปที่เขาอะไรตรงนี้
อ๋อ
อ
ครับ
ครับ
ืม
ทีนี้พอเรารู้ว่า เอ้ย กรณีของเสี่ยโป้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับจู๊คนนี้แล้ว มันมีการสาวไปถึงไงบ้างไหมครับ
คือในคดีของจูก็ก็ข้ามไปก็ไม่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ใส่ใจ
อา
แต่กลับมาพุ่งเป้ามาที่ตัวโป้
อ่าค่ะ
ครับ
ฮะและ เรื่องนี้มันก็คือหลังจากมีเหตุที่บอกว่าถ้ากับการโป้เขาบอกปรึกษาถ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่เคลียร์เขาเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขามารังควานเขามาหาเรื่องกล่าวหาอะไรเราบอกก็ไม่เป็นไรเมื่อใดที่เรารับทราบเรามีเหตุหรือหรืออย่างที่เขาบอกเนี่ยมีการบอกว่าคุณไปไปไลฟ์สดโชว์อะไรอีกเราก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกที่ทุกหน่วยที่เขากล่าวหาก็โป้
อืม อา
อืม
ก็ไปฮะก็ไปก็ไปแสดงตัวแสดงตนกับทุกหน่วยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะไอ้ที่คุณเห็นอย่างเมื่อเช้า
อืม อืม
อืม
ที่ที่ผมไปที่ศาลอาญาฮะ
ครับ
ก็ผมก็เอาให้ดูทำให้เห็นก็ว่า
เนี่ย
อา
เนี่ยเนี่ยตัวโป้อยู่ที่ไหน
อ
ตอนนี้
เออ
ืม
ตัวโป้ทุกคนทราบดีอยู่ข้าง
ครับ
อืม
ในแน่เรือนจำแต่ยังไลฟ์สดอยู่นี่ไง
อา อ๋อ คือเราเอาหลักฐานไป
ก็คือ ก็คือ
ที่ที่บอกว่าหลัก
ยืนยัน
ก็คือ
ฐานคืออันนี้
อา
ก็คือเนี่ยเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาออกมากล่าวหาโ
ครับ
ค่ะ
ป้ซึ่งโป้ก็บอกผมจะไปไลฟ์ทำไมผมก็เลิกแล้วตั้งแต่ถูกดำเนินคดี
อา
แต่เขาก็เอาภาพเก่ามามา stream แล้วก็ยังในเว็บอื่นนะเขาก็เอามาไลฟ์สดแบบนี้อีก
ครับ เออ
อ๋อแล้ว
อย่างหลักฐานที่เอาไปให้ศาลดูใน
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็คือที่โป้แสดงความบริสุทธิ์ใจมาก่อนหลังจากอัยการ สั่งไม่ฟ้องคดีที่เขาถูกกล่าวหานะแล้วก็เรื่อยมาเนี่ยถ้าหากมีกรณีแบบนี้ซึ่งเขาก็เห็นโป้เขาก็เห็นพี่เขาก็เจอผมกับพี่ดูดิพี่ผมยังไลฟ์อยู่เลยเนี่ยพี่ดูเราก็บอกอ้าวถ้ามันอย่างนี้นะเราก็ไปทำบันทึกลงประจำวันไว้ว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะถ้าหากมีใครมากล่าวหาเราเราก็พร้อมต่อสู้คดี
อืม อืม
ก็เราก็ทำมีหลักฐานมีบันทึกประจำวันแล้วก็ทำหนังสือส่งหน่วยที่ที่กล่าวหาโป้เนี่ยที่มาจากกูโป้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะโป้ล้วนแล้วแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปแจ้งไว้ทั้งก่อนแล้วทั้งสิ้น
อืมอ่ะอันนี้จะเป็นหลักฐานอันเดียวหรือเปล่าที่รองต่อถือไปหรือมีหลักฐานอันอื่นอีกเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอีกบ้างกับเสี่ยโป้ที่รองต่อมีหลักฐานอยู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันแต่ว่าช่วงนี้เราไปลดสุดซอยกันก่อนแล้วสักครู่กลับมาค่ะ
ครับ
ถามสุดซอย
เมื่อวานนี้รองต่อไปยื่นขอประกันตัวเสี่ยโป้เป็นรอบสองเห็นบอกว่ามีหลักฐานนอกจากที่บอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้ไลฟ์สดอยู่มีหลักฐานอย่างอื่นอะไร
อืม
ครับ
อีกไหมคะ
คือมีเอกสารที่โป้ได้ไปลงประจำวันไว้ก่อนเกิดเหตุเป็นระยะเลยฮะเดือนเดือน
ครับ
อืม
มีนาไล่มาเรื่อยแต่ละเดือนเป็นช่วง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 จน
อืม
ค่ะ
กระทั่งถึงเดือนธันวาก็คือตลอดเลยฮะ
ค่ะ
กระทั่ง หลังสุดสุดท้ายเนี่ยนะฮะที่ที่มีเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่า เมื่อเดือนที่แล้วเดือนมกราเนี่ยโป้เขาก็คล้ายกับก็ถูกติดตามสอบถามว่าจะเคลียร์ไหมเรื่องนี้ฮะ
อืม
อืม
ผมก็ให้ปฏิเสธไปบอกก็ยังเราก็ยังเหมือนเดิมคือเราถือว่าเราไม่ทำผิดเราก็อย่ามายุ่งกับเราอะไร
อืม ครับ
ฮะก็ไปเลยถึงมีปฏิบัติการอะไรที่กับเขา
อื
อืม
ตามที่เกิดเหตุ
ม หลักฐานที่ว่าให้เราเห็นที่วันนี้รองต่อถือ
อืม
ครับ
มาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นระยะระยะอ่ะ
ก็อย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างภาพภาพอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคุณ
ครับ
ค่ะ
คุณเลือกอย่างเงี้ยนะครับอย่าง
อืม
ค่ะค่ะ
เงี้ยนะฮะเนี่ยก็คือตัวเขาเนี่ยเขาก็ไปเขาก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแสดงตัวนะฮะเนี่ยที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
อ๋อ ครับ
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเขาก็ไปแสดงตัวแล้วก็
คือไปแจ้งไว้ว่า
อา
บอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
อื
โป้เนี่ยในในคดีนี้เขาต้องเป็นผู้เสียหายไม่ใช่เป็นผู้ต้องหา
ม ค่ะ
อืม
เพราะในทุกหน่วยงานที่เขาไปเขาก็ไปลงประจำวันทุกสน.เขาก็ไปลงประจำวันนะ
อืม
อืม
หน่วยงานพวกนี้จะต้องดำเนินการสืบหาเจ้าของเว็บเหล่านี้ที่เอาโป้เขาไปออก
อืม
อ่าเอาไปเอาไปรีรันโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลย
มาใช่ไหมเอามา stream แล้วมาไลฟ์สด อ่าครับโดยเขาไม่รู้เรื่องแต่กลับไม่ดำเนินการ
อ๋อ
อืม
มาจับกลุ่มเขาซะอีก
อ
ครับ
อย่างนี้
ก็คือจะบอกว่าพวกเว็บพนันทั้งหลายที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ก็จะเห็นมีภาพเสี่ยโป้
ืม
ครับ
ว่าไปไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้เป็นพรีเซนเตอร์บ้าง คือเสี่ยโป้ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง
ครับ
แต่ว่าเว็บพวกนั้นเอาภาพไปเอง
ครับ ครับครับอย่างเมื่อวานที่ศาลอาญาตอนเช้าใช่ไหมฮะก็
อืม ครับ
ค่ะ
ยังเห็นโป้ <laughs> ไลฟ์สดอยู่ผมก็นำมาให้
เออ เออ เนี่ยคือตัวอย่าง
สื่อมวลชน
อา
ดูกันหลายๆสำนักต่อหน้าครับก็
ครับ
อืม
คือลักษณะนี้
ว่าไม่
อืม
ครับและ
เนี่ยแหละเห็นไหมว่าเขาไลฟ์ไม่ได้ เขาไม่ได้ทำ แต่ว่าตัวเขาอยู่
ครับอยู่ครับข้างในเดี๋ยว
<laughs> อยู่ข้างใน
อ
ใจ
แต่ยังมีหน้าเสี่ยโป้
า
ครับ
ครับอืม
อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าพ่อบ้านโย
ครับ
อ่า เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นคนที่ใกล้ชิดกับโป้และเป็นคนที่เข้ามาประสานงานพูดคุยแล้วก็เจรจาแล้วก็เรียกให้มีการเคลียร์
อืม
เงินจำนวน
เคลียร์เงินสิบล้านเนี่ยเหรอครับ
นี้ครับ
อ
หมายถึงเป็นคืนกลางในการพูดคุย
ม
ครับ
ระหว่างอีกคนหนึ่งที่จะเป็นปลายทางกับตัวของเสี่ยโป้
ครับ ครับ
เออ
ถูกนะ
เป็นตัวกลาง
ใช่คือ
แล้วจากปกติพ่อบ้านโยเป็นเป็น
คือเขาเขามีความสนิทสนมกันส่วนตัวเรื่องพวกนี้ถ้าหากไม่คุ้นเคยกันก็
อา
ค่ะ
คงคุยพูดคุยกันไม่ได้แต่เขามีความใกล้ชิดกันมากมากเลยทีเดียวนะก็
ครับ
อืม
ถึงมีการเอ่ยกันและก็ลักษณะที่ให้เคลียร์ก็เพื่อว่าเคลียร์เพื่อว่าจะได้เหตุทั้งหลายมันจะได้ทุเลาเบาบางไป
อืม อืม
นะเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่จับกุมปราบปรามเขาก็จะไม่มายุ่งกับน้องอีกอย่างนี้อย่าง
อืม
อ๋อเอามาสิบล้านประมาณอย่างนั้น
นั้น อ่าครับ
อา
แล้วทำไมเสี่ยโป้ไม่จ่ายเพราะอะไร เพราะรองต่อแนะนำว่าอย่าจ่าย
ผม ผมบอกว่าถ้าจ่ายก็ต้องต้องก็ไปคบกับพวกเขานะก็ไม่ต้องมาใกล้ชิดผมแสดงว่าคุณกระทำผิดสิ
อ๋อ
ครับ
อืม เพราะว่าตามขั้นตอนกฎหมายคือคดีนี้เนี่ยมันหลุดไปแล้ว
ครับ
เออแต่ว่าทางบุคคลคนหนึ่งเนี่ยต้องการเอาเงินว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
อืม
เออทีนี้ล่าล่าสุดที่รองต่อไปเจอกับเสี่ยโป้ได้
ที่รองค่ะ
ครับ
พูดคุยอะไรกันบ้างฮะ
ครับ ก็ก็ทราบดีโป้เขาก็บอกก็ก็คือเรื่องเก่าที่เอามาเล่ากันใหม่ กับเขา ผมก็เพียงที่ถามก็คือโป้ก็อย่างที่วันนั้นคุยนะที่พี่บอกว่าเราไม่จ่ายเขาแต่ อย่างหนึ่งเราต้องพร้อมสู้นะมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คิดไม่คาด ว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วเขาว่าไงเขาบอกเขาพร้อม
อืม ค่ะ
แต่
ค่ะ
ทำไมต้อง ไปรังแกครอบครัวเขา
อืม เดี๋ยวขอย้อนถามไปถึงพ่อบ้านโยนิดนึง
ครับ
พ่อบ้านโยเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรคะ
คือคนนี้จะเป็นที่ทราบกันในหมู่เจ้าหน้าที่
เขาเป็นใคร
ว่าหากกรณีมีใครที่ทำกิจการธุรกิจสีเทาอะไรทั้งหลายก็ต้องพบพูดคุยกับคนนี้ถ้าคนนี้
ค่ะ
ทราบเข้าใจและมีการจ่ายผลประโยชน์กันให้พวกคุณก็ เขาก็จะจะเขาก็จะเหล่ๆตาจะปิดตา
จะรอด ก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข
เออ
ข้างหนึ่งแล้วก็พวกคุณก็ทำมาหากินไป
อ๋อ
อ๋อเหรอ นี่คือหน้าที่ของพ่อบ้านโยเลย
นี่คือหน้าที่ครับ
อืม
อ๋อ ซึ่งแสดงว่าก็เคยคุ้นเคยพูดคุยกับเสี่ยโป้มา มาก่อน
ใช่ ครับ
อื
อืมเอ๊ะ
ม
แล้วอย่างก่อนหน้านี้ที่พอเสี่ยโป้บอกว่า บอกกับพ่อบ้านโยบอกว่าเอาละเดี๋ยวจะไม่จ่ายเงินก้อนนี้และตามที่เรียกร้องไป พ่อบ้านโยเขามีการพูดเกริ่นอะไรก่อนไหมว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาสู่ปฏิบัติการแบบนี้นะ
เขาก็พูดไงเขาก็บอก
เขาขู่ไหม
เขาก็พูดไงเขาจะเพิ่มมาตรการนะก็ถึงบอกว่าพอเดือนธันวา
อ่า
ค่ะ
อืม
นะเขาก็เพิ่มมาตรการคือเขามีการดำเนินคดีกล่าวโทษเลย
อืม
โป้ กับครอบครัวคนอื่น
อ
ซึ่ง
ื
ทางทางทางผมก็ทราบมาเราก็นำตัวโป้กับครอบครัวไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนอย่าง
ม ค่ะ
อืม
ที่เราทำกับทุกหน่วยว่าถ้าหากมีการดำเนินคดีอะไรจริงทางเราจะไม่หลบหนีพร้อมต่อสู้คดี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อเขาดำเนินเพิ่มเพิ่มความ ข้นในมาตรการเขาแล้วถึงมีการเจรจาอีกรอบเมื่อตอนต้นปี
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะถ้ายังไม่จ่ายอีกต่อไปนี้ ก็เดี๋ยวจะทราบเห็นเองว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอย่างที่
อืม อืม รองต่อมั่นใจแค่ไหนที่รองต่อบอกว่าโอ้ยเสี่ยโป้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายหรอก แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาสืบมาสี่เดือนเขามีหลักฐาน
คือคือหลักฐานของเขาคืออะไรอย่างในคดีนี้ฮะเขาก็ไม่ได้แสดงให้ผมทราบนะทางฝั่งญาติเขาก็เลยยังไม่มีใครรู้แต่อย่างรายการทรัพย์ที่เขาเขายึดเป็นของกลางเนี่ยนะฮะอย่าง
ครับ
อ่า
โทรศัพท์มือถือสามสิบเก้าเครื่อง
อ่า
สมุดบัญชีหกสิบห้าเล่มรายการพวกนี้
อืม
คือในการจับกุมเว็บพนันเนี่ยในคดีรายอื่นๆเราจะเห็นถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
คือก็จะจับกุมได้พร้อมแอดมินคอมพิวเตอร์นะฮะสี่ห้าสิบตัวสมุดบัญชีอะไรโทรศัพท์มากมายอัน
เออ พวกนั้นจะเป็นหลักฐานอืม
อา
อืม
นั้นคือการจับกุมซึ่งก็เป็นไปตามนะที่กระถูกกระถูกกระทำผิดจริงฮะ
ครับ
แต่ในกรณีของโป้เนี่ยต้องเข้าใจนะมันไม่ได้มี ที่เขาบอกเนี่ยว่าเป็นของกลางในคดีนะ มันไม่ได้อยู่ที่โป้ฮะเขาก็ไปคือเขาไปปฏิบัติการเขาตั้ง
อืม
สามสิบ สี่สิบ จุดอะไรแล้วเขาก็ไปเอาโทรศัพท์เนี่ยก็ไปเอาตรงนู้นสองเครื่องตรงนี้เครื่องอะไรมารวบรวมแล้วก็มาลงบัญชีว่าทำให้ดูเห็น
สามสิบเก้า
อ๋อ
ว่า
เครื่อง
ดูให้เห็นว่าเป็นเรื่อง
อ๋อคือ ไม่ได้มาจากที่เดียว
ไม่ไม่ใช่เลยสมุดบัญชีก็ไม่ได้มีสักเล่มที่
ไม่ได้มาจากบ้าน
เออ
โป้
อ๋อ
แต่คุณก็ไปล่อซื้ออย่างที่คุณบอกกัน
อ๋อ
ครับ
นะแล้วคุณก็ได้ได้พอได้บัญชีได้เจ้าของบัญชีคุณก็ไปจับคนนั้นแล้วก็ถึงมีการ
อืม อืม
พยายามซัดทอดไงมีการทำร้าย ผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วก็ให้
อืม
อืม
ซัดทอดว่า เป็นเว็บของโป้
อ๋อ เอ๊ะแต่ว่าตำ
น้องที่เขาถูกคุมหัวเขาก็พูดมา
ครับ
แต่มันมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านเลยนะรอง
เออ
เขาพูดนะแต่ในบัญชีในบังในของกลางเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยสมุดบัญชีจำนวนหกสิบห้าเล่ม
ต่อ
อืม
อืม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินในบัญชี
อ๋อ
เขายังไม่ได้ตรวจสอบเลย
ครับ
แต่เขาก็ระบุไปในการจับกุม
อืม
อืม
เขาพูดของเขาเองเขาก็มไปพิจารณาว่ามือเมื่อเว็บที่เขากล่าวหาว่าโป้เนี่ยเป็นเจ้าของเว็บกี่เว็บกี่เว็บอะไรเหล่านี้
อืม
อืม
นะคือมีเงินต้องมีเงินหมุนเวียนเป็นระดับพันล้าน
อืม
ผมยังไม่เห็นเลยตรงไหนนะ
อ๋อ
อ้าวแล้วรถหรู
ครับ
เงินตรง
ห้าคันนะคะ
รถก็เป็นรถของ
มา
คนคนเราเนี่ยคนระดับอย่างครอบครัวโป้เขาเนี่ย
อืม
คนหนึ่งเนี่ยพี่เขาน้องเขาหรือแม่เขาจะมีรถสักคนละคันได้ไหมห้าคันนี้ก็คือรถในครอบครัวเขา
อืม อืม
ไม่ใช่ของเสี่ยโป้คนเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่มาที่ไปก็ ตรวจสอบได้ทันที
แล้วพอชของเสี่ยโป้ไหม
อืม
เพราะคือของของแม่เขา
คะ
อ๋อ
อ๋อ
ของแม่ฮะของแม่เพราะแม่เขาในตอนหลังมาทำธุรกิจครีมเ
อืม
ครับ
ขาก็ก็ก็ต้องอยู่ในแวดวงอะไรแบบนี้
อ๋อคุณแม่เปรี้ยวนะขับพอช
อ่าครับใช่ใช่เพราะเพราะ
อ้าวแล้วแล้วเสี่ยโป้ใช้รถอะไรคะส่วนตัวเขา
โป้เขาจะใช้รถตู้ฮะรถตู้ สีดำเบลไฟที่ก็ถูกแต่อันนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นชื่อเขาอีกอ่ะ
อืม
อืม
ก็เขาคุ้นเคยกับคนของเขาลูกน้องมั้งก็เป็นชื่อลูกน้องเขานะ
ครับ ทีนี้ตำรวจก็บอกกับแบบนี้รองต่อบอกว่า
อืม
เฮ้ย ชื่อของเสี่ยโป้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปปรากฏบนสมุดบัญชีหรือว่าชื่ออย่างอื่นโดยตรง แต่ก็มีเครือญาติที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อีก หก เว็บ
ครับ
อืม
เรื่องเว็บเนี่ยนะ เขาเคยถูกดำเนินคดีมาแล้ว
ค่ะ
อืม
ที่บอกเครือญาติอะไรก็คือคุณก็ดำเนินคดีคดีเขาก็ถึงชั้นอัยการก็เป็นความเห็นก็มันก็อีกหน่วยงานหนึ่ง
ครับ อืม
นะเพราะเขาดูก็พยานหลักฐานแบบที่คุณพูดไงก็เหมือนอย่างคดีนี้คุณบอกมีพยานคุณก็บอกเชื่อมโยงเกี่ยวข้องแต่พอไปถึงชั้นที่เหนือกว่าคุณขึ้นไป เขาก็ไม่ได้มีความเห็นตามคุณนี่ก็สั่งไม่ฟ้องไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ถ้าบอกว่าเคยมีประวัติเกี่ยวข้องอะไรไหมก็เคยมี
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเขาก็เลิกโป้เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
อืม
ค่ะ
อืม
การไปขอประกันตัวในครั้งนี้ลองต่อมองว่าศาลจะให้ประกันไหมคะ
ถามสุดซอย
การไปขอประกันตัวในครั้งนี้ลองต่อมองว่าศาลจะให้ประกันไหมคะ
อ่าเป็นเป็นเป็นขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมนะก็ก็ยังมีอีกฮะก็ผมเชื่อว่าในชั้นนี้ถ้าหลังจากถ้าท่านได้ตรวจสำนวนที่เราพร้อมเอกสารที่เรายื่นขออุทธรณ์คำสั่งที่ศาลต้น
ค่ะ
นะหากว่าท่านให้โอกาสโป้นะผมอยากให้โป้มานั่งข้างๆซ้ายขวาตรงนี้ด้วยเลย
ค่ะ
อืม
จะได้ให้ถามตรงกับเขาไม่ต้องมาฟังผมคนเดียว
อืม
อืม
แต่ชั้นนี้เมื่อโป้เข้ามาไม่ได้ก็มีเอกสารทุกอย่างแล้วเป็นเอกสารจากทางราชการทั้งสิ้น
ครับ อา
อืมอืม
แล้วเป็นเอกสารซึ่ง ก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ
เออ
อืม
ท่านก็น่าจะรับไว้พิจารณาครับ
ครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าหลักฐานที่เตรียมเอาไปให้ศาลเนี่ย
และให้โอกาสโป้
แน่นหนา
น่าจะเพียงพอ
ครับเป็นเอกสารก่อนเกิดเหตุคดีนี้เป็นปี
ค่ะ
ไม่ใช่สี่เดือนอย่างที่ตำรวจพูด
อืม
แล้วการที่ตำรวจเนี่ยกล่าวหาโป้ ก็ยิ่งผิดสังเกตมากขึ้นกว่านี้อีกเพราะอะไรเขาระบุว่าในเหตุเกิดนะในทุกคดีเขาจะต้องระบุเหตุเกิด
ค่ะ
ปรากฏว่าคดีโป้เนี่ยบอกว่าเหตุเกิดตั้งแต่เดือนอะไรไม่ทราบนะปลายปลายปีหกหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วนี่ปีอะไร
อืม
อืม
แล้วทำไมคุณเพิ่งมาจับโป้ผมก็เห็นโป้ก็ไปตรงนู้นตรง
อืม
นี่ปีหกสี่
นี้นู่นนี่ไปหมดนะ
อืม
อืม
คุณก็ไปจับเขาถ้าตั้งนมนานตั้งแต่ก่อนนู้นสิ
อืม
อา
ทำไมพอหลังจากเจรจาไม่จ่าย ก็จับ
อา
อืมเห็นรองต่อพูดถึงอีกคดีหนึ่งที่บอกว่าคล้ายๆกันเจ้าของเว็บถูกจับแต่ได้ประกันตัว
ครับ นี่ไงผมถึงบอกว่าในในกรณีนั้นนะก็เป็นเป็นมีข่าวออกมาในสื่อสังคมอะไรถูกไหมฮะเงินหมุนเวียน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
รถหรูสิบเอ็ดคันนะแล้วก็พร้อมอุปกรณ์
คือหนักกว่านี้ตั้งเยอะ
เออ
คอมพิวเตอร์ สามสิบสี่สิบ ตัวแอดมินมากมายหลายสิบคน แล้วยังไงล่ะคดีนั้น ปล่อยตัวชั่วคราวชั้นสถานี
ชั้นสถานี
อืม
ใช่
ค่ะ
เออ
แล้วมันมีเหตุอื่นอีกมันมีตัวเลขอะไรซึ่งผมทราบมานะ
อืม อ
อืม
หลังจากแถลงข่าวเสร็จ
ืม
ผู้ต้องหาคนนั้นพอร่วมแถลงข่าวเสร็จ ผู้บังคับบัญชาของเขาที่มาแถลงข่าวกลับนายคนนี้ก็กลับตามไปกินกาแฟที่บ้านได้
อ๋อ ครับ รองต่อถามแบบนี้
อืม
หลังจากที่เสี่ยโป้โดนจับแล้ว ทางพ่อบ้านโยมีการติดต่อมาอีกรอบหนึ่งไหม?
คงไม่กล้าติดต่อแล้วนะ
อืม
เคยเห็นมีมีก็มีพยายามแต่ว่าก็เป็นคนอื่น อ่าก็ก็ระดับชั้นผมสูงพอสมควรนะพยายาม
อืม แล้วทางทางแม่เสี่ยโป้ล่ะคะเพราะเห็นตอนนี้บอกผบบอกว่าสามวันให้มามอบตัว
ครับ
ได้ได้พูดคุยกับทางคุณแม่ของเสี่ยโป้ไหมคะ
ฮะ ครับคือถ้าโป้มีโอกาสนะได้รับการประกันตัว
อืม
ให้ไปมอบตัวเนี่ยผมถามว่าเจ้าหน้าที่กล้าจะ อนุญาตปล่อยตัวเขาไหม
อืม
ผมถามคนเราปกติก็ไม่เคยกระทำผิดนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่
ครับ
อืม
เข้าไปมอบตัววันนี้พรุ่งนี้ต้องไปอยู่เรือนจำ
อืม
ใครจะเข้าไปอ่ะ
แน่นอน <chuckles> อืม ก็ได้พูดคุยไหมคะ
ทราบครับทราบ
ก็ทราบอยู่
ทราบ ทราบครับเพราะฉะนั้นว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา
อืม
ขอให้ความยุติธรรมเนี่ยมันขอไปอีกอีกระดับหนึ่งก่อน
เออ
แต่อยากรู้ว่าแล้วแม่เสี่ยโป้เกี่ยวอะไรด้วยอะลองตอบ
พร้อมทุกคน ก็เขาเขาเกี่ยวยังไงเขาก็เขาก็ ก็เล่าสู่กันฟังก็บอกกันมา
อา
ว่าทรัพย์สินคืออะไรฮะพอพูดกระทั่งเขาถึงพูดไงว่า มันมีเงินหายขณะที่มีการตรวจค้นจับกลุ่มเงินสดหายไปสองล้าน
อืม อันนี้แม่พูด
หืออา
ใช่
เงินหายไปสองล้าน
ครับที่ลงสองล้านเจ็ดเนี่ยเงินของกลางเนี่ยมันมันไม่ใช่มันหายไปสองล้าน
อ่า อ๋อจริงๆมันสี่ล้านกว่า
ใช่
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ใช่ที่ที่บ้านนะ
อืม
อืม
อ่าอยู่ตรงไหนผมไม่พูด
เออ
อ
ครับ
ครับ
ื
รองต่อเห็นบอกว่าคดีนี้เนี่ยจะมีการฟ้องร้องตำรวจด้วยเหรอครับ
ม
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็คือคือขั้นตอนที่เขาปฏิบัติเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยถ้าคุณกล่าวหาเขาเนี่ยเขาบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะมอบตัวไม่หลบหนีคุณก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขานะคุณจะ
อา อืม
เชื่อมโยงยังไงก็ต้องให้โอกาสเขาแก้ตัวต่างคนต่างสู้กันไปแล้วสุดท้ายต้องให้ศาลยุติธรรมไม่ใช่คุณมาพิพากษาเขาเลยนะวันนี้
อื มค่ะสุดท้ายอะฝากอะไรถึงตำรวจหน่อยไหมคะการทำงานของตำรวจ
ครับ ครับ เนื่องจากว่าการจับกุมการพนันที่เว็บออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
เจ้าของเว็บพนันเนี่ยเขาจะรู้จักกับเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับนายพลทั้งสิ้น
อืม อ๋อ
เพราะอย่างที่ผมก็นำมาแสดงให้
ครับ
เจ้ามือเว็บพนันยืนข้างๆใคร
อืม
แต่งเครื่องแบบนายพลตำรวจศรีกากีทั้งสิ้น
อืม
อืม
แต่แต่คุณทำไมไม่ไปจับคนอื่นมั่งล่ะ
<chuckles> เออ
ถ้าจะจับก็ควรจะจับกันให้ทั่วๆหน่อยนะเออนะ
ครับ อืม
อ่ะวันนี้ขอบคุณรองต่อนะคะที่มา
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
พูดคุย
รองต่อ
ครับ
กับเรา
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ะ
อืม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะเรื่องนี้ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตาอยู่เนาะแต่ว่าสำหรับถามสุดซอยก็มีอะไรดีๆอย่างนี้มาฝากกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ อืม ครับ
สิบโมงสิบนาทีนะคะ
ใช่ครับหมดเวลาของถามสุดซอยแล้วนะฮะช่วงนี้ผมพี่เอิร์กแล้วก็รองต่อลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ